ไปยะยามายะยองยะหลวงยะยองยะยองยะยา
หนึ่ง สองสามไป
ยายมีขายหอยยายมอยขายหมีมันดีคดีมัน
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกเฮ้ยมีคำที่ยากกว่านี้บ้างที่ยากกว่านี้บ้าง
Thai language oh yeah ได้เกรด 4 แล้วก็เกรด A ค่ะ
บอกเลยว่าที่หนึ่ง
ที่หนึ่งคือภาษาไทย
ลืมค่ะลืมค่ะ
แต่ผมว่าถ้าเกิดเรื่องภาษาไทยผมน่าจะแข็งแรงกว่าจีน่าหน่อย
ลืมค่ะ
เช่นช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดแต่ว่า
ก็ตายเลยก็ตายเลย
เกรด4นะ4เทอมรวมกันนะสิ ภาษาไทยมันจะไปยากอะไรเราคนไทยไม่มีคำว่ายากอยู่แล้วผมสบายมากภาษาไทย
Thai language oh yeah ได้เกรด 4 แล้วก็เกรด A ค่ะ
เกรด4แล้วก็เกรด A
โอ้หนึ่งตลอด
เป็นที่หนึ่ง
ไม่ได้เกรดหนึ่ง
ภาษาไทยหนูเก่งนะหนูโคตรเก่งเลยหนูก็ได้เกรด4เหมือนกัน
ภาษาไทยไว้ใจหนูเริ่ม
เริ่ม ให้หยิบเอาให้จีน่าเลือก โอเค พร้อมแล้วนะ ยายมีขายหอยยายมอยขายหมีวันดีคืนดีหอยยายมีไปกัดหมียายมอย เอายังหนึ่ง สองสามไป
ยายมีขายหอยยายมอยขายหมีมันดีคดีมัน
มาแล้วมาแล้ว
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกเฮ้ยมีคำที่ยากกว่านี้บ้างที่ยากกว่านี้บ้าง
ได้จับใหม่
นี่โหยอมเหรอสบายสบายลิ้นผมดีพันยากเอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมูเฮ้ยเอาหูหมูมาใส่หูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมูหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมูเฮ้ย มันมีอะไรยากกว่านี้ไหม มันไม่คณาผมอะเอาจริง
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
ลอยน้ำ อะไรวะหมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอนหมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอนหมอนลอยน้ำมาถอยหมอน
เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่
โอ้โห สบายมากครับบอกไว้ว่าง่ายไปยะลามาระยองฉลวยขึ้นล่องระหว่างระยองยะลาไปยะลามาระยองฉลวยขึ้นล่องระหว่างระยองยะลา ได้
ไปยะยามายะยองยะยองยะยองยะยา
โอ้โห
อันตรายมากๆ
เอาหูหมีมาใส่หีหมู เอาหูหมีมาใส่
หูหมู เอาหูหมีมาใส่หูหมู เอาหูหมูมาใส่หูหมี หูหมูหูหมี เอาหูหมีมาใส่หูหมู เอาหูหมูมาใส่หูหมี เอาหูหมีมาใส่หูหมู หูหมูหูหมี เอาหูหมีมาใส่หูหมูเหรอ
แหมได้ฝึกสมองวิชาภาษาไทยกันทำเอาแต่ละคนถึงกับมึนกันเลยนะครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe ให้กับเกาะกองของเราด้วยนะครับ